กันนะคะว่าของเข้าตัวยังไปดูกันว่าของเข้าตัวยัง ขอให้เข้าเถอะ เอ้า ทำไมไม่เข้าพี่ทำชุดลายใหม่ไม่ใช่หรอทำไมยังเหลืออีกสองลายอยู่เลยอ่ะ ทำไมมีสองลายอ่ะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ให้ดูนะพี่ทำได้แล้วอีกลายหนึ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่สัก พี่กดแล้วนะพี่สร้างแล้วนะลายหนึ่ง จะสร้างเป็นสามลายแล้วนะเนี่ย มันเป็นไรอ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ให้ดูเนี่ยเห็นปะ พวกเนี้ยสร้างไปแล้วเนี่ย ทำไมของยังหายอยู่เลยอ่ะ หายไปไหน อ่ะไม่เป็นไรทำใหม่ก็ได้ หวังว่ารอบนี้จะได้นะ เอาลายเก่านี่แหละ ไม่เอาลายไหนหรอก โอ๊ย ยังจะอันนี้อีก ถ้ามีตัวพิมพ์ใหญ่เหรอ อุ๊ย ลายเสื้อนี้โดนทำไปแล้ว มันยังไม่เข้าตัวอะดิ ไม่เชื่อทุกคนก็ดู ดูนะผิด เนี่ยสร้างไปแล้วสองอันไปดูกันว่า มันจะอยู่ในตัวเรากันไหม สุดท้ายก็ยังไม่เข้ามานะ เดี๋ยวจะลองทำลายอื่นบ้าง เพราะสมมติว่าลายนี้จะโดนแบนนะ ไปไปหาลายเสื้อกัน เอาลายไหนดี ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เรา ใจงดงามแบบนี้ ฟ้าสักคำอย่างนี้ ก็คือตอนกลางวันและตอนเที่ยงนั้นก็มาเต้นรำกับสิกสินน้ำหอยไม่ต้องรีบนอน มาไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง พาไปที่ริมหาดแล้วเหยียบพื้นทราย Alright alright oh เราจะลองไปลายนี้นะคะ อืมร้านนี้ดีกว่าร้านนี้สวย อุ้ยหายเดี๋ยว โอเคไหม ไม่ไม่ไม่ใช่ร้านนี้ร้านนี้นี่ลืม นี่นะ ก็พี่ก็ทำแบบนี้แหละไม่ได้ทำอะไรผิดนะ โอเคกดตรงนี้นะคะนี่ โอเค ไปดูกันว่าเจนจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวแล้วกดผิด มาไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ชนเชย เดี๋ยวนะ คงจะได้นะ หวังว่าจะไม่ผิดนะ จำเป็นนะคะทุกคนไม่ต้องเขียนตามก็ได้นะเดี๋ยวมันเอาไม่ได้ รอกลับแป๊บนึง ให้รูปภาพตรงนี้มันขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่รูปภาพมันขึ้นเลยนะ โอเคก็มาอีกแล้วถือว่าพี่พี่ก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะจ๊ะ กดไปเลยกดไปแล้วให้มันขึ้นตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ออกมาก่อนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรประมาณ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก ก็อย่างนะคะหรือว่าต้องถอดลายเสื้อก่อน ใครรู้บอกทีนะ